กองบังคับการจังหวัดสมุทรสาครสถานีตำรวจภูธร
Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ครับ
Bike for Mom เริ่มแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 สิงหานะ พวกเราชาวจังหวัดสมุทรสาคร รวมพลังใจกันมาปั่นเพื่อแม่ครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเราชาวจังหวัดสมุทรสาครนับเป็น พระมหากรุณาธิคุณเนี่ยเป็นล้นพ้นที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชท่านได้กรุณาให้พวกเรานะได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมร่วมกับพระองค์ท่าน ก็พวกเราทำเต็มที่ครับชาวจังหวัดสมุทรสาครยินดีเต็มที่ครับ ทรงพระเจริญครับ
YEC ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ ปั่นเพื่อแม่ Bike for Mom
การเดินทางด้วยกันมันเพิ่มมันเติมเรื่องราวในความสัมพันธ์ คืนและวันเปลี่ยนผันยิ่งทำให้เรายิ่งรักกันมากมาย เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ และรักของเราก็ใหญ่ สุขเพียงใดที่เธอกับฉันฝ่าฟันทุกเส้นทาง
ฉันกับเธอ กับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกเพียนบินเพื่อฝ่าลมและฝ่าฝนอยู่บนฟ้า
ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา
การเดินทางสร้างเราให้เติบและโตขึ้นมาในทุกคราว การเดินทางเปิดเราให้มีมุมมองขึ้นมาอีกมากมาย เพราะรักในทางกว้างไกล เพราะรักในโลกกว้างใหญ่ พุ่งทะยานออกไปกับเจ้าสองล้อที่คู่ใจ ฉันกับเธอ กับเธอบวกรวมหัวใจแบ่งปัน วิ่งต่อกันราวกับนกที่พกเพียนบินเพื่อฝ่าลม
และฝ่าฝนอยู่บนฟ้า ปั่นปั่นจักรยานไปปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา หนทางข้างหน้าที่เราเห็นเป็นธรรมดาที่ปัญหาขวางกัน ชีวิตต้องฝ่าฟันอุปสรรคนับพัน จักรยานก็คงเหมือนกัน
สนุกมาก
ขวากน้ำเท่าไรก็ไม่ยัน แม้ว่าเราบากบั่นยอมผ่านพ้นไป
ดีใจฮะที่เห็นประชาชนคนไทยมาร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อแม่นะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ผมคิดว่าคงไม่มีประเทศไหนในโลกนี้นะครับ จะทำกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้นะครับ ผมเองก็ทีแรกก็นึกว่าจะไม่ไหวนะครับ แต่ด้วยหัวใจนะครับคิดว่าคงไม่บ่อยนักที่จะมีกิจกรรมแบบนี้ก็เต็มที่ครับ ตลอดระยะทางที่ผ่านมานะครับ ก็บางจุดนะครับ เราก็เห็นพี่น้องประชาชนนะครับเปล่งคำว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญนะครับ ผมคิดว่าในหัวใจของนักปั่นเพื่อแม่ทุกคนก็คิดเหมือนกันครับว่าขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับผม
ใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกลไม่สำคัญ มันอยู่ที่หัวใจ ปั่นปั่นจักรยานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรายานไป ปั่นปั่นจักรยานกัน ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านความรักเรา ปั่นด้วยใจที่แสนชื่นบานให้โลกสวยสวยงามวิ่งผ่านสองล้อเรา
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ